สวัสดีครับ <coughs> ไว้ตรงนี้ดีกว่าเนอะพอดีเลย วันนี้ก็มาเจอกันนะครับ ดึกนิดนึง ผมมีเรื่องที่ จะแชร์วันนี้คือคำถามง่ายๆนะครับ จริงๆก็ไม่ง่ายเนอะคำถามมันง่ายคำตอบมันยาก เมื่อถึงวัยเกษียณเนี่ยเราจะจัดการเงินของเราเนี่ยยังไงนะครับ ถึงวัยเกษียณเนี่ยเราจะจัดการเงินเรายังไง เราจะเดินลงเขายังท่าไหนดีแบบไหนดี นะครับ ก็ ผมมีหลักการนะอยู่ไม่กี่ข้อนะครับ ก็ ลองดูซิว่าหลักการที่ ผม สรุปมาเนี่ยจะเป็นประโยชน์ไหมนะฮะ ข้อแรกครับ นะข้อแรกคือต้องปลดหนี้ให้หมด ก่อนเกษียณ นะครับ คือหรือพูดง่ายๆก็คือว่าพูดตรงข้ามกันก็คือว่าถ้ายังมีหนี้อยู่เนี่ย ไม่ควรจะเกษียณนะครับ สำหรับท่านที่จะมากินเงินเดือนเนี่ย พอถึงอายุบริษัทเขาไม่จ้างแล้วนะครับ ก็ต้องควรที่จะ ไปหางานประจำหางานอื่นทำนะฮะ จะรายได้ไม่เท่าเดิมก็ได้นะฮะแต่อย่างน้อยเนี่ยถ้ามัน cover หนี้สินที่ยังมีอยู่ได้ก็ดี นะครับเราจะได้ไม่ต้องเอาเงินเก่า นะฮะเงินเก็บของเรามาใช้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการสำคัญอันนี้ผมตั้งให้เป็นข้อหนึ่งเลยนะฮะคือถ้ามีหนี้เนี่ยอย่าเพิ่งเกษียณครับ หางานทำให้ได้ก่อนหางานทำต่อให้ได้ นะครับนะหรือพูดแบบเพราะๆคือปลดหนี้ให้หมดก่อนเกษียณ นะครับ หลังจากเราจัดการเรื่องหนี้หมดแล้วเราเกษียณอย่างสบายใจนะฮะ เราก็หันมาดู นะครับ แหล่งทรัพย์สินของเรานะฮะแหล่งทรัพย์สินนะฮะ โดยการที่เราต้องรวบรวมนะฮะรวบรวมแหล่งทรัพย์สินโดยแบ่งนะฮะทรัพย์สินที่เรามีเนี่ยควรจะแบ่งเป็น2ส่วนหลักๆส่วนที่เป็น asset คืออะไรก็คืออยู่ในรูปของ ก้อนนะฮะ อย่างเช่น Provident Fund RMF นะฮะแบบประกันสะสมทรัพย์นะที่ครบสัญญาแล้วจะมีเงินก้อน นะเอาแบบที่มีเงินก้อนคืนออกมาให้นะฮะ อาจจะรวมไปถึงทองคำ หรือว่าที่ดินนะพวกเนี้ยเป็นอยู่รูป asset นะคือในรูปของ ก้อนนะกับ ที่อยู่รูปของ income ฝรั่งใช้ว่า income นะคือรูปของกระแสเงินสดหรือจะพูดให้มัน ฟังง่ายๆคือในรูปของบำนาญ นะอย่างเช่นประกันสังคมนะท่านที่ทำงานในระบบกินเงินเดือนเนี่ยต้องมีประกันสังคมแน่นอนนะดูซิว่าเรามีกี่บาท นะครับเราจะได้กี่บาท นะครับ มีประกันบำนาญที่ซื้อไว้เพื่อลดหย่อนภาษีไหม นะฮะ ถ้ามีอันนั้นก็เป็น income แบบหนึ่งนะฮะ บางท่านอาจจะมองว่าค่าเช่า นะฮะก็อาจจะเป็น income ก็ได้นะแต่เราต้องแน่ใจนะว่า เรามีทำเลที่ดีได้ผู้เช่าที่ดีตลอดเวลานะโอกาสที่จะไม่มีผู้เช่าเนี่ย มีเป็นไปได้น้อย นะอันนั้นก็ถือเป็น income ได้แต่ว่ามันก็ ยังไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะฮะค่าเช่า นะฮะหรือว่า เงินปันผลนะฮะมีหุ้นที่จ่ายเป็นเงินปันผลนั้นก็ถือว่าเป็น income ประเภทหนึ่งแต่ว่า จริงแล้ว จำนวนเปอร์เซ็นต์ที่จ่ายเนี่ยมันก็ไม่ได้แน่นอนหรอกครับ ใช่ไหมครับนะ เราก็แบ่งนะฮะรวมกันมาว่าเรามี asset ทั้งหมดเท่าไหร่ asset นี่ก็บวกกันได้เลยง่ายๆ ส่วน income เนี่ย ก็ต้องมาดูกระแสเงินนะฮะว่าเราจะมีกระแสเงิน แต่ละเดือนหรือแต่ละปีเนี่ยเท่าไหร่นะครับ รวมกันแล้วเนี่ยเป็นเงินทั้งหมดเท่าไหร่ นะครับ เรียบร้อยปั๊บเราก็ต้องไปหันดูฝั่งที่เป็นรายจ่ายมั่ง นะ list นะฮะ จดมาเลยว่าแยกมาเลยว่ารายการค่าใช้จ่ายเนี่ย มีอะไรบ้างโดยที่ต้องแบ่งเป็น need กับ want นะฮะ need ก็คือจะเรียกว่าฝรั่งบางทีเขาเรียกเพราะว่า basic living expense นะฮะก็คือค่าใช้จ่ายพื้นฐานนะ ที่ทำให้เราสามารถที่จะ ดำรงชีวิตหลังเกษียณได้นะ ก็ต้องมีอะไรบ้างครับแน่นอนครับค่าอาหารพื้นฐานนะฮะ ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์ <laughs> มื้อละพันอันนี้ไม่ใช่นะ ค่าอาหารพื้นฐานค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์นะฮะต้องมีค่า Wi-Fi ด้วยเนอะเดี๋ยวนี้มันเป็นเรื่องจำเป็นไปแล้วนะเป็นนิดไปแล้วนะฮะแล้วก็อะไรครับ มี ค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะฮะ เอาไว้ซื้อสบู่แชมพูยาสีฟันนะครับ ค่าส่วนกลางหมู่บ้าน ค่าเบี้ยประกันอันนี้เป็น need นะเบี้ยประกันนี่ อยากให้ใส่เป็น need นะโดยเฉพาะเบี้ยประกันบ้านเนี่ยนะฮะไม่มีไม่ได้ นะครับนะเกิดมีอะไรขึ้นมาเนี่ยนะเราจะได้มีเคลมมีหาเงินมาซ่อมบ้านได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ list ออกมานะฮะว่าเรามี need อะไรบ้าง นะ นอกจากนั้นเนี่ยเรายังมี want นะครับ want เนี่ยใน want คือ ฝรั่งเขาเรียก discretionary expenses discretionary expenses แบบเพราะๆคือค่าใช้จ่ายตามดุลพินิจ นะฮะตามดุลพินิจซึ่ง เรียกง่ายๆว่า want เนี่ยนะฮะมันเป็นส่วนที่ทำให้ชีวิตหลังเกษียณมีรสชาติ นะครับอาจจะเป็นบุฟเฟ่นะฮะค่าบุฟเฟ่เตรียมไว้เลยนะ อาทิตย์ละมื้อนี่ไหมฮะ มากไปดู <laughs> หรือว่า2อาทิตย์มื้ออันนี้ก็แล้วแต่ นะผมเคยเจอลูกค้าเขาบอกว่าต้องมีดินเนอร์หรูๆนะอาทิตย์ละครั้งนะเตรียมไว้เลยสำหรับดินเนอร์หรูๆนะฮะอันนั้นก็แล้วแต่นะที่คิดว่าทำให้ชีวิตหลังเกษียณเรามีความสุข นะท่องเที่ยว นะแน่นอนท่องเที่ยวก็ดูซิว่าจะไปท่องเที่ยว ต่างประเทศหรือในประเทศนะฮะ จะเป็นน้ำตกภูเขาแม่น้ำทะเลนะก็ จินตนาการกันไป นะครับเงินไว้แจกลูกแจกหลาน เงินไว้ทำบุญ นะเงินไว้ใช้กับงานอดิเรกนะอ่านหนังสือปลูกต้นไม้เลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวโอ้โหเดี๋ยวนี้เลี้ยงสัตว์นี่ เลี้ยงนกเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวใช้เงินเยอะนะครับป่วยทีนี่โอ้โหใช้เงินมหาศาล นะครับอันนี้ก็คือส่วนที่เป็นวอนนะแยกออกมานะหลังจากแยกรายการออกมาแล้วเนี่ยนะครับจริงๆแล้วพวกนี้เราอาจจะต้องทำ เราควรจะต้องนะควรจะต้องทำงบนะฮะก่อนเกษียณนะควรจะทำตั้งแต่ก่อนเกษียณประมาณสัก 1-3 ปี นะครับก่อนเกษียณนะควรจะต้องทำเตรียม list ไว้เลยว่าเอ๊ะหลังเกษียณแล้วเราใช้อะไรบ้าง นะเพราะว่ามันมีหลายอย่างที่เราไม่ได้ใช้แน่นอนนะเงินเก็บนี่ไม่มีแน่นอนเกษียณแล้วไม่ต้องเก็บแล้ว นะค่าใช้จ่ายของลูกไม่มีนะค่าเสื้อผ้าไว้ทำงานไม่มีสำหรับสุภาพสตรีเนี่ยเครื่องสำอางนี่น่าจะน้อยลงหรือถ้าไม่มีได้ก็ยิ่งดีประหยัดไปเยอะ นะครับ เนี่ยฮะก่อนเกษียณเนี่ย 1-3 ปีเนี่ยเราควรจะเก็บเราควรจะมีการทำบัญชีรวบรวมรายการนี้ไว้เราก็จะได้ตัวเลขที่ค่อนข้างจะชัดเจนค่อนข้างที่ จะแม่นยำนะครับ หลังจาก list รายการแล้วเนี่ยนะฮะ อันนี้มันเป็นอะไรก็มาที่ข้อ4นะข้อ4คือ ต้องดูปีต่อๆไปด้วยนะมาดูที่ need นะมาดูที่ need ให้ความสำคัญกับ need ก่อน นะ priority นะแรกคือ need นะ ประเมิน need ก่อนนะ ซึ่งเราประเมินได้จากข้อ3นี่แหละครับนะข้อ3เนี่ยจะเป็นตัวบอกเราอยู่แล้วนะ แต่มันเป็น need ปีแรก นะแล้วปีต่อๆไปล่ะ นะครับปีต่อๆไปเนี่ย ค่าใช้จ่าย need เนี่ยมันจะแปรผันกับ2ปัจจัย นะก็คือเงินเฟ้อนะผมเรียกว่า meflation นะ กับ lifestyle factor นะ เงินเฟ้อเรียกว่า meflation เพราะอะไรเพราะว่า เงินเฟ้อของแต่ละคนไม่เท่ากันนะฮะเพราะว่าเราใช้จ่าย ไม่เหมือนกันนะเราใช้ของไม่เหมือนกันเพราะเงินเฟ้อแต่ละคนไม่เหมือนกัน เราควรจะต้อง การประเมินการใช้ตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยคือการที่เรา ประเมินนะหรือบอกตัวเองเลยว่าในอนาคตเราจะใช้เงินเพิ่มขึ้น นะ ตามเงินเฟ้อเนี่ย ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะเป็นแบบไหน นะซึ่งเนี่ยผมจะมักจะแนะนำให้ มองเงินเฟ้อ ในรูปของ การเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดนะเพราะว่า อย่างหมูปิ้งนะฮะ สมัยก่อนนี่ผมทานหมูปิ้งมาแล้ว2 บาทเนาะ แต่ผมไม่เคยเห็นหมูปิ้งมันโดดเป็น2 บาทสมมติเงินเฟ้อ 5% เนาะ ไม่เคยเห็นมันโดดเป็น2 บาท 10 ตังค์ นะ2 บาทอยู่ดีๆนะฮะ5 ไม้ 10 บาทนะข้าวเหนียวห่อหนึ่ง นะเป็น12 บาทเนี่ยนะ กินอยู่ดีๆเนี่ยมันวันดีคืนดีมันโดดเป็น5 บาทเฉยเลย อย่างดีหน่อยก็อาจจะเจอ3บาท นะฮะแล้วก็5บาทแล้วก็7บาทเห็นไหมมันโดด นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมมักจะแนะนำให้มองเงินเฟ้อ กระโดดเป็นแบบกระโดดกระโดดแบบ5ปีเปลี่ยนครั้ง5ปีเปลี่ยนครั้ง นะครับ แล้วก็ เงินเฟ้อในระยะยาวเนี่ย จะต่ำนะครับในระยะสั้นเนี่ยจะสูง เพราะนั้นตัวเลขเงินเฟ้อที่ผมใช้เนี่ยก็จะไม่เหมือนกันไม่เท่ากันตลอด ทั้ง เรียกอะไรเรียกโครงการเนาะตลอดทั้งระยะเวลาหลังเกษียณนะครับ ส่วน lifestyle factor เนี่ยมันก็เป็นแนวคิด มันที่เกิดจากคำถามว่าเอ๊ะจริงแล้วคนเราหลังเกษียณเราใช้เงิน เท่าเดิมมากขึ้นหรือน้อยลง ซึ่งมีงานวิจัยมากมายนะเขาบอกว่าโดยเฉพาะงานวิจัยที่มีชื่อเสียงที่เป็นที่ยอมรับโด่งดังที่สุดก็คืองานวิจัยของเดวิดแบลนเชตชื่อ Retirement Spending Smile นะฮะProfessor David เนี่ยท่านก็ทำ research งานวิจัยนี้ตั้งแต่ 2014 นะถ้าจำไม่ผิดนะเราบอกว่าค่าใช้จ่ายหลังเกษียณของเรามันลดลงเฉลี่ยปีนึงประมาณ 1-2% นะลดลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งพอไปถึงกลางทางนะไปถึงประมาณกลางทางของการเกษียณจะค่อยเพิ่มขึ้นเนื่องจากค่ารักษาพยาบาล นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เอาแนวคิดเนี้ย มาใส่ ในโมเดลนะฮะเพื่อที่จะประเมินนะว่าค่าใช้จ่าย need เนี่ย ปีต่อๆไปเนี่ยเป็นยังไงนะไปจนครบ30 ปีเลยนะวางเกษียณนี้ต้องจับที่30 ปีนะครับอ่ะ4ข้อละ ต่อไปมาดูข้อต่อไป มาแล้ว ปุ๊บไว้นี่ดีกว่าเนอะพอดีเลย ข้อต่อไปนี่ก็คือข้อ 5 นะครับ หลังจากเรารู้แล้วว่าเรามีทรัพย์สินอะไรมั่งแล้วเราต้องใช้อะไรมั่งเราก็มาจัดการ matching ฮะจับคู่ฮะ matching เลย matching อะไร need กับ income นะฮะ ก็คือส่วนที่เป็นความจำเป็นเนี่ยเอาไป matching กับ income ซึ่งเป็นบำนาญมีความแน่นอนได้แน่ๆชัวร์ๆนะครับไม่ต้องลุ้นนะแล้วก็ matching want กับ asset นะฮะเพราะอะไรครับเพราะว่า asset เนี่ยเราต้องไปลงทุนถูกไหมฮะ ต่อให้เราลงทุนที่ความเสี่ยงต่ำมันก็มีความผันผวนอยู่ดีเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะเอาไว้ใช้กับส่วนที่มันเป็น wants นะฮะ ปีไหนผลตอบแทนการลงทุนไม่เป็นดังหวังนะไม่เป็นอย่างที่มโนนะฮะ ก็เป็นไงฮะ ก็ want น้อยหน่อยนะฮะไปเที่ยวใกล้ๆนะฮะไปเที่ยวพัทยาก็ได้ไม่ต้องไปเที่ยว ต่างประเทศแต่ปีไหนผลตอบแทนเป็นไปดังหวังเนี่ยก็นู่นละ ไปนู่นเลยฮะไปเที่ยวต่างประเทศเลย นะฮะ เพราะนั้นถ้าเรา matching อย่างนี้ได้เนี่ย เราก็ไม่ต้องกังวลละว่า ส่วนที่เป็น need ของเราเนี่ยนะครับ เราจะ ได้รับผลกระทบจากความผันผวนของการลงทุนไหมเพราะว่าเราเอามาจาก income แต่ในชีวิตจริงอ่ะมันต้องไม่ข้อ6ครับ น่าจะไม่มีใครหรอกครับที่มี income เนี่ย income เนี่ยนะฮะในรูปของบำนาญเนี่ยนะฮะกระแสเงินสดเนี่ยนะ มากพอที่รองรับ need ได้ 100% เชื่อไหมไม่มีหรอก นะครับไม่มี นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้อง ทำยังไงครับเราก็ต้องสร้าง need ของเราขึ้นมาเองเอา <laughs> ไม่ใช่ให้พูดผิดนะเราก็ต้องแก้ปัญหานะฮะ แก้ปัญหาด้วยการ เดี๋ยวนะ ผมขอย้ายนี่ก่อนนะ ติดหน้าจอได้ละ นะเราก็ต้องแก้ปัญหาด้วยการ income ไม่พอนะข้อ6นะ income ไม่พอ ก็ต้องทำประกันบำนาญเพิ่มนะฮะ ทำประกันบำนาญเพิ่มแหมบางคนฟังแล้วแบบไม่ถูกใจนะเพราะว่าคำว่าประกันเนี่ยมันเป็นอะไรฮะเป็นของแสลง <laughs> เป็นของแสลงฟังแล้วแบบ หงุดหงิดฟังแล้วแบบ ไม่ happy นะไม่แปลกฮะที่อเมริกาก็เป็นฮะที่อเมริกาเนี่ยจะมีคำเรียกว่านักเศรษฐศาสตร์นะอเมริกามีคำเรียก annuity puzzle คือ เป็นความงงงวยนะ <laughs> เพราะว่านักเศรษฐศาสตร์บอกว่า จากงานวิจัยของนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยในพอร์ตเกษียณเนี่ยควรจะต้องมีประกันบำนาญคุณมี annuity นะเพราะมันจะช่วยทำให้คุณมีเงินใช้หลังเกษียณได้อย่างสบายใจที่สุดนะเพราะมันเป็นเครื่องมือที่การทำงานที่มัน ได้แน่นอน แต่ว่าคนอเมริกันก็ไม่ค่อยได้ทำแล้วก็ไม่ค่อยชอบเหมือนคนไทยนี่แหละ นักเศรษฐศาสตร์เรียกประกันว่า annuity puzzle annuity puzzle puzzle ที่แปลว่า อะไรฉงนงงงวยเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ทำประกันบำนาญเพิ่ม เราอาจจะใช้นะฮะ income ไม่พอนะฮะแน่นอนเราก็ไม่อยู่ asset นะเอาแบ่งไม่แบ่ง asset ไปซื้อบำนาญเราก็ใช้ asset ผ่าน RSE model นะ RSE model นี่เป็นระบบ การถอนเงินการจัดการเงินที่ผมคิดขึ้นเองนะฮะ จาก แนวคิด ที่เรียกว่า time based segmentation บ้านเรารู้จักกันในชื่อของ three bucket นะฮะคุณไหม three bucket นะแต่ว่า three bucket ผมเนี่ยก็จะมีความแตกต่างจากคนอื่น ซึ่งถ้าสนใจก็ไปหาดูในช่อง YouTube ผมได้นะหรือไปดูในเพจผมนะจะมีอธิบายไว้เยอะแยะเลยว่า RSE model คืออะไร นะแล้วก็ถ้าใครอยากจะ ฟังละเอียดสงสัยยังไง ก็ทักมาคุยตัวๆได้เลยนะครับ income ไม่พอใช่ไหมเราก็ต้องเพิ่มส่วนที่เป็น income ด้วยประกันบำนาญหรือด้วย asset โดยใช้ asset เนี่ย ทำให้อยู่ในรูปของ RSE model นะฮะ ยังไม่จบครับข้อ 7 ครับ ข้อ7เนี่ย need เนี่ยนะฮะจะไม่รวม healthcare expense นะฮะ ค่าใช้จ่ายที่กับค่ารักษาพยาบาล ซึ่ง ผม เดี๋ยวผมคงทำคลิปขึ้นมาสักคลิปหนึ่งนะเพื่อที่จะแจกแจงให้เห็นว่ามันมีอะไรบ้าง มันไม่ได้มีแค่เจ็บป่วยนอนโรงพยาบาลนะผมว่ามันน่าจะมีสัก9ถึง10 รายการนะฟังก็ตกใจ <laughs> ตกใจนะ healthcare เนี่ยนะฮะ มันน่าจะครอบคลุม สิ่งจำเป็น ในเรื่องสุขภาพเนี่ย9ถึง10 รายการ นะครับแต่เอาเป็นว่า need ในที่นี้ไม่รวม healthcare expense ไม่รวม OPD ไม่รวม IPD นะครับ ข้อ 8 ฮะ <laughs> ต้องเตรียม healthcare expense นะฮะ ก็ต้องมาคุยกันว่าเตรียมยังไง OPD เตรียมยังไง IPD เตรียมยังไงแน่นอนครับ ก็หนีไม่พ้นที่จะต้อง ทำประกันสุขภาพ แบบเหมาจ่ายนะฮะ หมายเหตุถ้าสุขภาพคุณยัง standard นะ ยังดี พอที่ประกันจะรับได้ นะเพราะนั้นจริงๆต้องทำตั้งแต่อายุน้อยฮะลองไปทำตอนใกล้ๆเลข60อ่ะ จริงๆเลข5เนี่ยผมเนี่ยมีลูกค้าอยู่เลข5มาของทำประกันเนี่ยนะ10รายเนี่ยทำได้จริงแค่ ราย2รายเองครับ นอกนั้นทำไม่ได้ครับ ถูกปฏิเสธเพิ่มเบี้ย ยกเว้นโรคนี้นู่นเอาเป็นว่าทำได้แค่ราย2รายเอง นะมันต้องทำตั้งแต่ก่อนเลข5แล้ว แล้วก็จะทำเหมาจ่ายเนี่ยควรจะวงเงินเท่าไหร่ ควรจะยังไงอะไรยังไง มันยังมีอะไรอีกเยอะนะรวมไปถึงว่าจะต้องเตรียมเงินไว้จ่ายเบี้ยเพราะทำประกัน สุขภาพแล้วมันไม่จบนะฮะคุณต้องเตรียมเงินไว้จ่ายเบี้ย นะไม่เตรียมไว้จ่ายเบี้ยคุณเห็นเบี้ยแล้วคุณช็อกนะเบี้ยนี่ขึ้นมาเยอะมาก นะครับอันนั้นก็ละไว้ สงสัยต้องทำ คลิปอธิบายเรื่องทีหนึ่ง ข้อสุดท้ายครับข้อสุดท้ายข้อ9มาดูเรื่อง want ฮะเราคุยเรื่อง need ไปแล้วเรื่อง want เนี่ยนะฮะ เราจะบริหารจัดการ want ด้วยวิธีถอนเงินนะเขาเรียกว่า draw down หรือ decumulation strategy แบบ RMD rule RMD rule เนี่ยเป็นวิธีถอนเงินที่คนอเมริกันเนี่ยเขาใช้ถอนเงินกองทุนเกษียณของเขานะ พวก 401k IRA IRA นะฮะ ถอนด้วย RMD rule ง่ายฮะ วิธีนี้ง่ายมากแล้วก็เหมาะกับ want มาก นะฮะ เหมาะมากๆ เพราะ RMD rule เนี่ย เป็นวิธีที่ให้ sustainability ก็คือว่าถ้าเราอยากมีเงินใช้ 15 ปี มันก็สามารถทำให้เรามีเงินใช้ 15 ปี ได้แน่นอน นะแต่มันไม่มี adequacy นะเราจะได้ทั้งสองอย่างไม่มีนะ จะได้ sustainability กับได้ทั้ง adequacy ไม่มีฮะ เครื่องมือในโลกนี้น่าจะไม่มีนะใช้ว่าน่าจะนะเดี๋ยวเกิดใครมีขึ้นมาผมหน้าแตก <laughs> นะหรือมีแต่ยากมาก นะซึ่ง want เนี่ยมันควรจะเป็น เป้าหมายที่ต้องการ sustainability แต่ adequacy ไม่ค่อยซีเรียสปีไหนได้มากก็เที่ยวไกลหน่อย ปีไหนได้น้อยก็เที่ยวใกล้หน่อย หรือไม่เที่ยวก็ได้ เก็บไว้ อั้นไว้ <laughs> อั้นไว้เดี๋ยวปีหน้าค่อยเที่ยวก็ได้ นะครับ ซึ่งวิธีถอนเงินแบบ Amity Rule เนี่ยผมก็มีทำคลิปไว้เหมือนกัน ในช่องของผมนะครับ อ่ะจบแล้วครับง่ายๆแค่นี้นะท่านใดมีคำถามมีอะไรก็ทักมานะสนใจฟัง เนื้อหาเขาเรียกว่า Retirement Literacy นะฮะ คุยกันแบบตัวต่อตัวเลยออนไลน์นะฮะออนไลน์นะครับตัวต่อตัวเนี่ย ใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงคุณก็จะได้ เข้าใจหรือมีองค์ความรู้เรื่องในการวางแผนเกษียณนะ Retirement Literacy นะครับ อย่างลึกซึ้งแล้วก็สามารถวางแผนเกษียณตัวเองให้หลังเกษียณมีชีวิตอย่างสุขสงบ อันนี้ก็จบเพียงนี้แล้วครับประมาณ20นาทีกำลังดีครับขอบคุณครับบ๊ายบาย